สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามเช้าเนาะนะครับผมเอามื้อนี้ก็วันที่10แล้วนะครับเนาะนะครับผมพฤษภาคมนะครับ2567เนาะนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสีมาจับเลขบนเนาะนะครับสำหรับเลขบนในชุดนี้นะครับผมเฮาสีจับให้หน่อยโตที่สุดเลยนะครับสำหรับในงวดนี้เนาะเอาจังๆรถนะครับเนาะในงวดนี้นะครับเนาะเฮาเสียวเบื้องเลขตัวนี้ก็คือมาครบ2ตัวบนนะครับเป็นสูตรใหม่เดี๋ยวเฮาสิมาเทียบกับสูตรเก่านะครับเนาะนะครับเพื่อสิลดตัวเลขลงนะครับเพราะในสูตรเดินดีเดินยาวต่อเนื่องในสูตรนี้นะครับเนาะเป็นสูตรที่เดินยังไม่มากนะครับเนาะประมาณ10กว่างวดนะครับเนาะ นะครับเนาะในสูตรนี้16งวดนะครับเนาะ16งวดนะครับในชุดนี้นะครับเนาะนะครับผมการเดินของตัวเลขนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับผมเฮากาสีนะครับเนาะมาคำนวณนะครับเนาะไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับ เลขมาครบ2ตัวบนนะครับตัวนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเราเสียวไปเทียบชนกับ3ตัวบนนะครับเนาะนะครับ3ตัวบนสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับการประมวลผลนะครับเพื่อนๆเนาะเฮากะใส่เลขนะครับเนาะตำแหน่งที่เฮามาไว้กะบ่หลายตำแหน่งนะครับเนาะเฮาใส่หลักแสน1ครั้งหลักพัน2ครั้งนะครับหลักร้อยครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2หลักสิบครั้งที่4บวก2คงที่เดินเลขไปนะครับ7ตัวนะสิได้เลข7ตัวนะครับเนาะนี่อันนี้เลข6ตัวนะครับสูตรนี้6ตัวนะครับสูตรเก่านี่7ตัวสูตรนี้6ตัวนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขตัวนี้เป็นเลข6ตัวเป็นเลขมาครบ2ตัวบนนะครับในตัวนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งการเดินของตัวเลขนะครับเนาะเอานะครับในงวดที่1เราใส่หลักแสนนะครับก็คือเลขเก้านะครับเนาะนะครับหลักพันสองครั้งคือเลข5 2เทียเป็น0นะครับแล้วก็10หน่วยครั้งที่2 5 6นะครับ5 6นะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่4นะครับก็คือเลขเก้านะครับบวก2คงที่นะครับเนาะนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะ บวกกันไปเลยนะครับ9บวก0เป็น9บวก5เป็น4 4บวก6เป็น0นะครับ0บวก9ได้9บวก2เป็น1นะครับแล้วก็นับไป4ตัวนะครับเนาะนะครับ1นะบวก1เป็น2บวก1เป็น3บวก1เป็น4 2ตัวนี้บวก2นะครับ4บวก2เป็น6บวก2เป็น8นะบวก2บวก2เนาะนะครับสุดท้าย2ตัวนี้นะครับก็ที่ได้ไปที่1 2 3 4 6 8นะครับเลขออกไปที่1 2นะครับเนาะ1 2 1 2นะครับในงวดนี้เนาะนะครับ1 2ไปที่2ตัวบนเลยนะครับเนาะ2ตัวบนงวดต่อมาเนี่ยครับ202นะครับไปที่คู่02นะครับ02นะครับในสูตรนี้เดี๋ยวเขากสิมาเทียบเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ446นะครับก็ไปที่คู่46นะครับ46นะครับเนาะนะครับในชุดนี้นะครับ มาครบ2ตัวบนแล้วก็งวดต่อมาก็51นะครับ51นะครับไปที่คู่51นะครับเนาะนะครับ งวดต่อมา990นะครับไปที่คู่90นะครับเนาะ90นะครับ แบบนี้นะครับเนาะงวดต่อมานะครับเนาะ9097นะครับไปที่97นะครับเนาะ97กลับมาในคู่นี้เลยนะครับเนาะนะครับ6ตัวเท่านั้นนะครับเนาะนะครับเอานะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะนะครับ757กลับไปที่คู่57เลยนะครับ57นะครับ งวดต่อมานะครับ544เอาคู่เบิ้ลนะครับเนาะคู่เบิ้ลก็ยังไปได้อยู่นะครับไปได้อยู่ นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะ979นะครับไปที่คู่79นะครับ79นะครับในเลข2ตัวบนนะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลต่อไปเลยนะครับ063นะครับไปที่คู่63นะครับ6นะครับ3นะครับเนาะไปที่คู่63งวดต่อมานะครับ395นะครับไปที่คู่95นะครับเนาะ95นะครับ มาคู่นี้เลยนะครับเนาะนะครับเลขเข้ามันมักสิออกกลับนะครับเดี๋ยวงวดนี้เขาสิเฮ็ดเส้นมันนะครับเนาะนะครับ03นะครับ03 03นะครับเนาะ นะครับจับให้มั่นเลยนะครับในงวดนี้เนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ626นะ626ก็ไปที่คู่26 26นะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะนะครับ481นะครับไปที่81นะครับเนาะ81นะครับ81นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะนะครับ ไปที่598นะครับไปที่98เนาะนะครับเลขพี่กับน้องนี่มาดูนะครับเนาะ มาบ่อยนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดล่าสุดนี่ก็คือ16นะครับ16นะครับเนาะนะครับ ในงวดนี้ก็เบิ้ลหนานะครับเนาะ เบิ้ลหนานะครับเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะครับอาจจะเบิ้ลหนาดูนะครับเนาะสำหรับตัวเลขนะครับเนาะนะครับผมอาจจะเป็น544 990นะครับเนาะแล้วก็สิเป็น979นี่ก็หามนะครับ626ก็หามนะครับเนาะนะครับพอเลย446อย่างเนี้ย202สินะครับเนาะเลขมันมักสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราสิมาประมวลผลไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเนาะเพื่อกันพลาดนะครับเนาะเพราะว่าเลขของเรานะครับมันผิดดูนะครับได้กระบวกผิดบวกสึกนะครับสำหรับเพื่อนๆไปทั่วทีตัวแดนนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเข้าสิบไปเลยนะครับเนาะไซส์หลักแสนนะครับครั้งที่หนึ่ง ไอ้ตำแหน่งที่หนึ่งใส่หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลข9นะครับเลข9วางเลข9เนาะนะครับต่อไปหลักพันสองครั้งก็คือเลข0 2เทียบกันได้0นะครับได้0นะครับเนาะต่อไปนะครับ10หน่วยครั้งที่2เอ้ย100หน่วยครั้งที่2นะครับ100หน่วยคือ7นะครับกับ3นะครับเนาะ7กับ3นะวาง7แล้วก็วาง3นะครับเนาะแล้วก็หลัก10ครั้งที่4ก็คือเลข3ตัวนี้ตัวเดียวโคโลเลยนะครับเลข3นะครับบวก2คงที่นะครับบอลายตำแหน่งนะครับมีซ้ำนี่นะครับเนาะเดี๋ยวห้อง4บวกกันไปเลยนะครับในงวดนี้สิได้เป็นตัวไหนนะครับเนาะนะครับผม9นะครับบวก7เป็น6 6บวก3เป็น9นะครับ9บวก3เป็น2 2บวก2เป็น4ได้4นะครับนะได้4ได้4ก็สิได้ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ4 5 6 7 9 1เนาะสิได้4นะครับ4นะครับ5 6 7 9 1นะครับเนาะ นี่นะครับได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ4 5 6 7 9 1นะครับใน เลขมาครบ 2 ตัวบนนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเดินดีระยาวต่อเนื่อง16งวดนะครับเนาะเลขเพิ่งจะเดินนะครับเนาะยังไม่ถึง30งวดนะครับอีกครึ่งนึงนะครับเพราะว่าปกติแล้วเลขของเขามันจะเดินประมาณ30งวดขึ้นไปนะครับเนาะนะครับไม่ต่ำกว่า30งวดนะครับเนาะนะครับผมในสูตรนี้เราบานที่นี่นะครับเดี๋ยวเขาสิว่างเลขตัวนี้ก่อนเนาะนะครับวางเลขตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อเขาเสียวมาเทียบส้นไหนนะครับเนาะเอาล่มก็ได้เนาะนะครับเนาะเดี๋ยวเขาสิวางเลขตัวนี้ก่อนนะครับเนาะนะครับ4 5 6 7 9 1นะครับเนาะวางตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งเลขนะครับในสูตรเก่าสูตรเดิมของเขานะครับเนาะตัวที่เดินดีมากๆเลยก็คือเลขมาครบ3ตัวบนแต่มันเป็นเลขบ่หลายตัวนะครับแต่ว่ามันทางเดินดีนะครับเนาะไม่มีสะดุดเลยในสูตรนี้นะครับเนาะพี่บ่าพี่บ่อนะครับเนาะนะครับผมสีซ้ำด้ำพลอยนะครับเนาะนะครับผมมีเลขอยู่7ตัวนะครับเนาะแต่ว่ามันสิมา3ตัวนะครับจะมา3ตัวบนทุกงวดแบบนี้นะครับเนาะนี่ครับมันจะมาแบบนี้เดินมานี่นะครับเนาะนะครับผม27งวดนะครับเลขสูตรนี้เดิน27งวดนะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้ก็จะมา3ตัวเลยนะครับเนาะนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเทียบ2ตัวนะครับได้หรือไม่ ต้องได้นะเพราะว่ามา3ตัวคำมันมา3ตัว2ตัวมันก็ต้องมีนะครับเนาะมันก็ต้องมี2ตัวอยู่แล้วนะครับเนาะนะครับผมเนาะนะครับเดี๋ยวไม่เฮามันบ่อยู่กับที่แบบนี้นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวมันก็นะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวแต่งดีๆก่อนเนาะนะครับผมมันจะอยู่ไก่ผมจะบ่ได้ยินนะครับเนาะนะครับ เอานะครับวันที่นี่นะครับเนาะ มันนี่นะครับมันเดินแบบนี้นะครับเดินแบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับเดินแบบนี้นะครับเลข7ตัวนะครับในตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็เดินต่อมาอีกนะครับเนี่ยครับเดินต่อเนื่องมานะครับจนว่าฮอดงวดที่26งวดงวดนี้เป็นงวดที่27นะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับ116ก็มา16นี่แหละนะครับเพราะที่เอา2ตัวก่อนเนาะนะครับแล้ววันที่นี้นะครับเนาะในงวดนี้มันได้ตัวนี้5 6 7 8 1 2 3นะครับ5 6 7 8 1 2 3นะครับในเลขตัวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ ถ้าเป็นเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับเข้ากาสีนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเทียบเบิ่งนะครับว่ามันจะออกมาเป็นตัวใดเนาะเราจะไปเทียบดูนะครับนะครับเนาะ นะครับเนาะสำหรับในสูตรเก่าสูตรเดิมที่มันเดินดีนะครับไม่มีหลุดเลย26งวด5 6 7 8 1 2 3เอาเทียบลองเบิ่งนะ5 6 7 8 1 2 3เนาะนะครับ บานที่นี่นะครับถ้าเขาเทียบแบบนี้แล้วนะครับถ้าเราเทียบแบบนี้แล้วนะครับ มันกระสีนะครับเนาะ นะครับมันที่ชนกันไปที่ตัวใดเนี่ยครับ4ไม่มีนะครับ4ไม่มี นะครับเนาะมี5นะครับมี5นะครับใน2สูตรนี้มี5นะครับ แล้วก็มี6นะครับมี6ตัวเดิมนะครับมี6เนาะ แล้วก็มี7นะครับมี7 8ไม่มีนะครับ8ไม่มี นะครับ9ไม่มี มี1นะครับมี1นะครับได้4ตัวนะครับเนาะ5 6 7 1 5 6 7 1นะครับได้4ตัวนะครับ5 6 7 1นะครับ ได้4ตัวนะครับเพื่อนๆเนาะ5 6 7 1บานที่นี่นะครับเนาะถ้าเฮาเสียวหลักหน่วยนะครับเอาหลัก10กับหลักหน่วยมาเทียบลองดูนะครับ หลัก10กับหลักหน่วยเนาะนะครับหลัก10กับหลักหน่วยของเฮานะครับเนาะสูตรที่เดินดีมากๆนะครับในหลัก10หลักหน่วยนี่คือหลัก10ตัวที่เดินดีนะครับเนาะ นี่ครับมันเป็นเลข8ตัวนะครับเป็นเลข8ตัวสูตรนี้เดิน30งวดนี้ หลักหน่วยมาทุกงวดนะครับเนาะเดี๋ยวไปเทียบเบิ่งมาครับว่ามันสิส้นตัวไหนนะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับเนาะจะตัดตัวเลขได้กี่ตัวนะครับเนาะจะตัดตัวเลขได้กี่ตัวนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับได้1เนี่ยครับ1เนี่ยมาหลัก10เลยนะครับเนาะ นะครับ ตัว9เนี่ยตัว6นี่ก็มาให้กันนะ6ก็มานะครับเนาะ นะครับ6ก็มาแต่ว่าตัวที่มาแน่ๆก็คือหลัก10นะครับมันก็หลุดไปงวดหนึ่งก็คืองวดนี่598หลุดไป1งวดนะครับแต่ว่าหลัก10นี่มาทุกงวดเพราะว่ามันเป็นเลข2ตัวนะครับ2ตัวบนนะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะในงวดนี้ได้ตัวนี้ครับ2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9 1เอาเทียบลองเบิ่งนะครับเนาะ2 3 4 5 7 8 9 1นะครับเนาะนะครับ นะครับแมลงมัน มาเปิดนะครับเนาะ2 3 4 5 7 8 9 1เอาลองเบิ่งนะครับเนาะ นะครับนี่คือหลัก10นะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับสูตรที่เดินดีมากๆเลยก็คือหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะหลักหน่วยตัวที่เดินดีนะครับ นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ สำหรับเลขหลักหน่วยตัวนี้ก็คือเป็นหลักหน่วยตัวที่เดินบ่หลุดเลยนะครับเดินไม่หลุดเลยเนาะนะครับเอาตัวที่ไม่หลุดเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะ8ตัวเช่นเดียวกันอันนี้เป็นหลัก10หลักหน่วยก็เดินดีทั้งสองหลักนะครับเนาะมันก็ไม่หลุดนะครับก็คือตัวนี้ นะครับเนาะแต่ว่ามันไม่เคยมีแผลนะครับไม่เคยมีแผลในสูตรนี้นะครับสูตรที่4นี่แหละ นี่นะครับตัวนี้ มันจะมา10หน่วยทุกงวดเลยนะครับเนาะในตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ เดินแบบนี้นะครับเนาะมันจะมา2ตัวบนนะครับทุกงวดนะครับเลขสูตรนี้นะครับ นี่นะครับเดินมาแบบนี้เลยนะครับแต่เลข8ตัวเลยนะครับ งวดที่ผ่านมากับ16นะครับอันนี้เป็นหลักหน่วยนี่นะครับเนาะหลักหน่วย นะครับตัวสุดท้ายเลยนะครับมาเนาะนะครับ เอาบันที่นี่สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับประมวลผลแล้วได้5890 1234 5890 1234เนาะเดี๋ยว วางลองเบิ่งนะครับ5890 5 8 9 0 1 2 3 4นะครับ เลขนะครับเนาะนะครับผมถ้าห้าออกมาเทียบแล้วนะครับมันจะได้เป็นตัวใดนะครับเนาะนะครับไปเบื้องหลัก10ก่อนนะครับเนาะหลัก10มีตัวใดบ้างมี5นะครับเนาะมี5นี่ก็หลัก10มี5แต่ไม่มี6นะครับ แล้วก็มี7นะครับ แล้วก็มี1นะครับมี1นี่นะครับเนาะ หลัก10มี5 7 1นะครับ3ตัวหลักหน่วยนะครับมี5คือกันนะครับมี5นะครับ6ก็บ่มีนะครับเนาะหลักหน่วยก็บ่มี6นะครับไม่มี6ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มี7ไหม7ไม่มีนะครับ7ไม่มี นะครับมีแต่1นะครับ นี่ครับ เลข8ตัวนี้ไม่ชนเลยนะครับชนเพียง2ตัวนี่นะครับ5กับ5กับ1นะครับ5กับ1นะครับ เพียงซ้ำนี่นะครับเนาะนะครับแล้วนะครับเลขก็จะได้ออกมาหลักนะครับ13ตัว หลัก10ก็ได้5 7 1นะครับได้5 7และ1นะครับ หลักหน่วยได้5กับ1นะครับ2ตัวตัวนี้ได้3นะครับ นี่นะครับสิได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเนาะออกมาทำนี่ นะครับเลขในงวดนี้นะครับเนาะถ้าจับคู่กันมันจะได้5 5 5 1 7 5 7 1 1 5 1 1นะครับ นี่นะครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับในงวดนี้เลขตัวนี้จับคู่กันเนี่ยวิ่งกันได้12คู่นะครับวิ่งกันได้12คู่แต่ว่าสูตรนี้นะครับเนาะเดินดีมากๆเลยตัวนี้นะครับนี่นะครับเนาะเลขเพิ่งเดินนะครับตัวนี้นะครับเนาะนะครับ เลขมันได้ไป4 5 6 7 9 1นี่นะครับ ถ้าจับคู่กันมันได้30คู่นะครับตัวนี้นะครับ จับคู่กันได้30คู่นะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเลขตัวนี้นะครับเนาะก็จับคู่กันก็จะได้6คู่นะครับได้6คู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้30คู่เลยจับคู่กันเอาตัวนี้มาเทียบแล้วนะครับเหลือเลข4ตัวนี้ นี่คือเลข2ตัวบนนะครับ2ตัวบน นะครับ2ตัวบนเท่านั้นนะครับเนาะนะครับแต่จับคู่กันนะครับมันก็จะได้ไปที่6คู่นะครับเนาะ เลขงวดนี้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะ นะครับ ก็สวยงามอยู่ได้น่าสนใจนะครับก็จะเป็น5 5นะครับ แล้วก็5 1นะครับ แล้วก็7 5แล้วก็7 1แล้วก็1 5แล้วก็1 1นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าคู่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ15นะครับ15นะครับ คู่ที่น่าสนใจคือ15แล้วก็75เนี่ยครับนะครับที่ติด7เนี่ยครับ7กับ5เนี่ย นะครับ1 1 5เนี่ย15กับ71เนี่ยครับเนาะนี่ครับ2ตัวเนี่ย เลข1นะครับเนาะมันก็วนหน้าวนหลังอยู่เลข1ก็ได้นะครับเนาะ เขาจับไปใช้มันก็มีเลข1อยู่ไหนนะครับในสูตรที่เขาจับที่แรกนะครับมันก็จะได้801นะครับในหลัก10นะครับ801ก็ชน1เลยนะครับ นี่นะครับชน1เลย801นะครับนะครับ ใน1ตัวเดียวนะถ้าเอา3ตัวมาจับนี่ได้1ตัวเดียวนะครับ801มันบ่ติด8บ่ติด0มีแต่ติด1ในหลัก10นี่นะครับ นี่นะครับหลัก10นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะ ได้5 4 5ได้4 5อย่างนะครับ นี่นะครับเนาะหลักหน่วยเนี่ยมันได้4 5 3เนี่ย4 5 3เนี่ย แต่5เนี่ยมาชนตัวนี้นะมันมาชนสูตรหลักตัวนี้นะ5นะครับ นี่ครับอยู่ในนี้มันก็จะมี15อยู่เนี่ยครับ15นะครับเนาะนี่นะครับมันติด5ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะถ้าเอาตัวนี้มานะครับเนาะ ตัวนี้801มันก็จะมีแต่1ตัวนี้4 5 3นะครับ ถ้าเอา3ตัวมาจับเนาะ3ตัวมันก็จะเป็น8 0 1นะครับ หลักหน่วยก็จะเป็น4 5 3 4 5 3มันก็จะอยู่นี่มันก็จะมีตัวเดียวที่มันชนนะครับตัวนี้ก็จะชน1นะ ตัวนี้ก็จะชน1ตัวนี้ก็จะชน5นี่นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขมันก็จะเป็น15 15ก็คือคู่นี้นะ คู่เดียว นะครับมีคู่เดียวเท่านี้เลยนะครับ15นะครับถ้าจับออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับเลขนะครับเนาะ15พะนะเว้ยไปสั่นคอยบอกน้ำเจ้าแล้วว่าสั่นว่าเลขเอียงบ่คือไปสั่นว่าสั่นว่าสั่นว่านะครับเนาะเพื่อนเพื่อนว่าเลขเจ้าคือหมุนแต่ว่าสั่นว่าเฮ้ยหมุนจังไดนะครับเพื่อนๆเนาะ เลขงามกระดอกกระเดียกก็ยังว่าเลขหมุนอยู่นะครับสั่นว่าป๊าดโทเลขเจ้ามันหลายแต่ว่าสั่นว่า อย่าว่าแต่หลายนะเว้ยเรียกกระบุงกระตาพูดแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมนี่นะครับเนาะนะครับโพดโพโพง่ายนะครับสูตรแต่ละสูตรของเจ้า8โต9โตว่าสั่นใกล้สิพอ10โตแล้วนะครับเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับเนาะนะครับอีกเมื่อกี้เสียงเพลงกับฮอด10โตนะครับเนาะนะครับผม8โตนะครับ9โตก็มีฮาลังเทียนะครับเนาะโพดโพนะครับเพิ่มไปเรื่อยนะครับเนาะนะครับมันไผบอกมันบ่ถึกนะครับเนาะถ้า9โตมันยังบ่ถึกอยู่นะครับโพดโพอยู่ได้เลขก็ได้นะมันเลขเข้าเก่งเก่งนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขแต่ว่านะครับเนาะเลขนะครับเนาะในตัวนี้นะครับ มันก็ยกมาเป็นแบบนี้สำหรับเลขตัวนี้นะครับนะครับเลขตัวนี้ชุดนี้นะครับเป็นเลขชุดหลายตัวนี่มันก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับเนาะเอานะครับนี่ตัวนี้นะครับเนาะตัวแต่ว่าตัวหลักของเขานี่เป็นตัวนี้เลยตัวนี้นะครับเป็นเลขที่หน่อยที่สุดแล้วนะครับมาครบ2ตัวบนก็คือ6ตัวนะครับเนาะ4 5 6 7 9 1ตัวนี้นะครับเนาะถ้าจับคู่ได้30คู่เด้อตัวนี้เด้อนะครับเนาะนี่นะครับหนาสวยงามมากนะครับเพราะว่ามี9มี1นะครับมี9มี1มี6มี7นะครับอยู่ในนี้นะครับเนาะถ้าตัวนี้นะครับมันไม่มาเนี่ยเขาจะอยู่ในนี้ละนี่นะครับ30คู่เดี๋ยวเขาจะค่อยมาจับ30คู่ให้เพื่อนๆแล้วก็นะครับจับเป็นเลขชุดแล้วก็เอาแต้มมาตัดมันก็สิหน่อยลงนะครับแล้วก็ฟันธงไปที่นะครับเนาะตัวไหนที่มันโฟกัสกับเลขเด่นก็จะเป็นตัวนั้นเป็นตัวเด่นนะครับเนาะแต่ว่าตัวร่องของเขาก็จะเป็นตัวที่เป็นร่องๆไปก็เป็นเลขชุดนะครับเนาะนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับเลขของเขามันจะโฟกัสมาที่15เนี่ยครับเดี๋ยวนี้นะครับเนาะนะครับ15เนี่ยมันโฟกัสมาตรงนี้นะครับเนาะนะครับในตอนนี้นะครับในขณะนี้เดี๋ยวนี้นะครับเนาะแต่ว่าหอดโค้งสุดท้ายจักสิหอดเนี่ยจักสิแม่นแนวใดนะครับเนาะนะครับแต่ว่าตอนนี้โฟกัสไปที่15นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเซียเพียงสำนีนะครับเนาะล่ามเพื่อนไปเลยนะครับนอนตัวนี้มาครบ2ตัวบนตัวนี้มาครบ3ตัวบนตัวนี้3ตัวบนพอดีนะครับแต่ว่าเลขนะครับแอดเร่งไปที่18นะครับ18 17นะครับ17 18นะครับเนาะตัวเร่งไปแต่ว่าจับไปจับมามันคือจะมาเป็น15ว่าสันว่าเฮ้ยนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีล่ามเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอานะครับผมกาให้ทุกคนโชคดีไม่ใช่ไปใกล้คนเมื่อเว้นแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่10เลยนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ล่าเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ